ทั้งหมด 449935 นะครับ 449935 นะครับ เงินกฐินในวันนี้นะครับ ซึ่งกำลังนับกันอยู่ใครอยากจะเติมให้เลขมันสวยขึ้นนะครับ เข้าไปเลยครับที่กุฏิเจ้าวาดนะครับ ตอนนี้ท่านรออยู่นะครับผม กรรมการกำลังรอกันอยู่นะครับ 449935 นะครับจตุปัจจัยทั้งหมดนะครับ ที่ได้ในวันนี้เบื้องต้นนะครับ 449935 ครับ 449935 ครับ 449,935 บาทนะครับ มีท่านไหนกำลังจะเติมเห็นวิ่งเข้าไปอีก 2-3 ท่านนะครับ จะเติมเงินกฐินนะครับ ให้ตัวเลขจะได้สวยสวยกว่านี้นะครับ ตอนนี้อาหารแจกโรงทานได้หมดลงแล้วนะครับ ทุกร้านนะครับ ขออนุโมทนานะครับ กับท่านทั้งหลายนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพที่เอามาแจก